คุณผู้ชมคะ ช่วงโตโยต้าพาเพลินวันนี้นะคะ วิและทีมงานปักษ์ใต้วาไรตี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ดูบรรยากาศข้างหลังแล้วเป็นไงคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วค่ะ มีชูชีพเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับไกด์กิตติมศักดิ์ของเราที่จะพาเราไปวันนี้ค่ะ ชื่อพี่เล็กนะคะ ไปกันเลยค่ะ กำลังนั่งคุยกันอยู่เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้วิก็อยู่กับคุณมนัสแล้วนะคะ ซึ่งเป็นประธานชมรมการท่องเที่ยวของหมู่บ้านแหลมประทับค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากทราบว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมชมอะไรกันบ้างคะ
ครับวันนี้เราจะต้องไปชมปลาโลมาสีชมพูกลางทะเลครับและบ่อน้ำจืดกลางทะเล นมัสการหลวงปู่ทวด เขาพระป้าที่สวยงามมากครับ
คือทริปทั้งหมดนี้สามารถไปได้1วันครบเลยใช่ไหมคะ
ครับได้ครับไม่ถึงวันก็ประมาณใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ไปกลับก็เป็นเสร็จแบบว่ากรุ๊ปทัวร์นี้ก็เสร็จประมาณ2 ชั่วโมง
โอเคค่ะ งั้นเราไม่รอช้าไปชมทริปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนที่เราจะไปชมปลาโลมาสีชมพูกันนะคะ วิจะพาไปแนะนำไกด์กิติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านค่ะ ที่จะให้ความรู้เรื่องการดูปลาโลมานะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็กอยากให้พี่เล็กแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชวนชื่นอรรถพรนะคะ ก็วันนี้จะพาไปดูโลมาสีชมพูนะคะ ก็ขอเรียนให้ ท่านผู้ชมทุกท่านทราบก่อนนิดหนึ่งนะคะว่าการดูโลมานี้ต้องมาแต่เช้านะคะ ถึงจะมีโอกาสเจอ 99.99% นะคะ ถ้าสาย
อ๋อ
โอกาสที่จะเจอก็น้อยลงไปนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตามไปเลยค่ะ วิขึ้นเรือแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังออกเรือกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมตื่นเต้นมากเลยค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงได้เจอปลาโลมาพร้อมๆกับวินะคะ
เรือนี้ครับนักท่องเที่ยวลงเรือไปแล้วจะต้องไปนั่งให้เป็นที่ที่คนเรือจัดไว้ให้ สำหรับนั่งถ้าเราลุกขึ้นยืนนี้ตอนถ้าจะเห็นปลาโลมานี่เราลุกขึ้นหรือยืนแล้วจะเรือมันจะโคลงและจะเกิดอันตรายได้ครับ
นะคะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราจะชมโลมากันนะคะ เราจะเดินทางผ่านหาดแหลมทรายนะคะ ซึ่งจุดบริเวณนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ได้บอกว่า พระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ตอนที่ท่านยก กองทัพเพื่อที่จะมาปราบขบฏที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านได้แวะประ ทับแรมค้างคืนเพื่อหลบลม
อ่า
ว่าทำไมเราถึงมีโลมาดูได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเรามีโซ่อาหารให้ฝูงโลมานั้นกินได้ทุกวันเขาถึงอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเจ้าถิ่นให้เราได้มาชมกันทุกวัน
นี่เป็นปลาบางส่วนในท้องทะเลนะคะ คุณผู้ชมที่กระโดดขึ้นมา
ตอนนี้เรือประมงหาปลากำลังโทรศัพท์มาบอกเราว่า ตอนนี้ปลาโลมาอยู่ที่เรือของเขาแล้วเขา
นั่นไงเห็นไหม เพราะว่ามันต้องไปกินปลาตรงนั้น ทำได้ดู
ว้าว
ตัวหนูไม่เห็นอีกก็
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดที่เมื่อสักครู่โลมากระโดดขึ้นมาเล่นลมนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามารอรุ้นว่ามันจะกระโดดมาเล่นกล้องเราหรือเปล่าค่ะ
ได้ แน่นอนอยู่แล้ว
มันมาฝั่งนี้แล้ว ได้ สามตัวสามตัวมาเล่นแล้วมาเล่นแล้ว
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็เห็นปลาโลมาสีชมพูไปแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่ลงเรือมากับเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ เห็นปลาปะคะ
โอ้เห็นครับ ว่ายกันสองสามตัวเมื่อกี้โหตื่นเต้นมาก
เมื่อกี้มีปลาโลมาว่ายคู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตัวหนุ่มถ้าไม่เห็นอีกก็ไม่ใช่แล้ว
ดูปลาโลมากันอิ่มใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อไปถามพี่เล็กดีกว่าค่ะ พี่เล็กคะเดี๋ยวเราจะไปไหนคะ
ค่ะจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปดูเขาพับผ้ากันนะคะ
ทำไมถึงชื่อเขาพับผ้าคะ
ตรงนี้ลักษณะของภูเขานะจะ เป็นหินชั้นๆเรียงกันเหมือนกับที่เราเอาผ้ามาพับซ้อนไว้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของเขาที่มีอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าฝรั่งเขาก็จะเรียกกันว่า Pancake Rock เป็นลักษณะแปลกแล้วจะมีที่นี่กับที่ นิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งอายุของหินตรงนี้ประมาณมากกว่า 260 ล้านปี เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณเขาพับผ้าแล้วนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้สังเกตได้ว่าลักษณะจะคล้ายผ้าที่พับไว้จริง ๆ เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นแนวเรียงยาวกันไปเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณใกล้ๆเขาพับผ้าแล้วค่ะ สวยเหมือนผ้าพับไว้จริง ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม เป็นเหมือนประติมากรรมทางธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ
ที่เราคิดว่า
โหสวยไป มันจะเป็นลักษณะเป็นเยอะมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห เนี่ยค่ะคุณผู้ชมผลจาก 260 ล้านปีที่แล้ว Amazing Thailand จริง ๆ สวยอะฟ้า
มาเป็นรอยล้ำเลยเรือนี้บริการเป็นรอยล้ำเลย
มาชม คุณผู้ชมคะวันนี้พี่นุ้ยของเราพามาเที่ยวถึงขนอม เราก็เลยพามาชมเกาะของพี่นุ้ยค่ะ <laughs> เราเล่นค่ะคุณผู้ชมมีชื่อว่าเกาะนุ้ยค่ะบ่อน้ำจืดก็จะอยู่ในเกาะนุ้ยแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณบ่อน้ำจืดแล้วค่ะแต่วิสงสัยมากเลยค่ะว่ามีบ่อน้ำจืดกลางทะเลได้ยังไงคะพี่
ครับอยู่ข้างหลังนี้เป็นบ่อน้ำจืดกลางทะเลนะครับเขาเรียกว่าเกาะนุ้ย ชาวบ้านแถบนี้เขาจะเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะเมาน้ำที่นี่ไปใช้น้ำลดแล้วมันน้ำจืดมันจะพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
ชาวบ้านเขาว่าเรียกกันว่าเป็นรอยคล้ายๆรอยเท้าหลวงปู่ทวดนะครับมันสมัยก่อนคนนู้นครับแต่ว่าผมรุ่นหลังๆนี้ก็พูดไปตามที่ว่า คนสมัยก่อนเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เป็นความสวยงามทางธรรมชาตินะคะ ค่ะและตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปนมัสการหลวงปู่ทวดกันนะคะแต่วิสงสัยว่าที่มาที่ไปยังไงคะพี่ถึงได้มีการสร้างรูปเหมือนที่นี่ค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทุกคนมีความเชื่อว่าบ่อน้ำจืดกลางทะเลนี้เกิดขึ้นโดยการเหยียบของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ก็ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านก็เลยได้สร้างรูปเหมือนของท่านไว้ที่ข้างบนเกาะนี้นะคะทำด้วยหินแกรนิตสีเขียวโดยท่านนายอำเภอสันทัดนนครนะคะเป็นคนที่ ริเริ่มกับชาวบ้านที่หมู่บ้านแหลมประทับนะคะ แล้วก็ด้วยความเชื่อและก็ศรัทธาของชาวบ้านนะคะก็องค์ของท่านก็สามารถประดิษฐานอยู่ที่นี่โดยช่างที่มีฝีมือจากเชียงใหม่นะคะแกะด้วยหินแกรนิตสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปชม องค์ท่านกันว่าที่ชาวบ้านให้ความเชื่อถือแล้วก็ศรัทธานั้น
จะสวยงามมากแค่ไหน
กับที่เกาะนุ้ยตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไอ้ลูกพลาววันนั้นเลยกัน
อย่ายื่นมือออกไปนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็จบโปรแกรมดูปลาโลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกสนานกันไปมากมายเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันวันนี้อยากให้พี่มนัสแล้วก็พี่เล็กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ครับก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง แขกและก็ มา ผู้ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศให้มาเที่ยวที่บ้านแหลมประทับดูปลาโลมาครับผมจะต้อนรับอยู่ถ้ายังไงก็โทรมาที่เบอร์ 087 282 7761 ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากคำพูดที่ประทับใจ ในการมาเที่ยวชมโลมาที่นี่นะคะ ก็ขนอมตอนเหนือล่องเรือชมโลมาดูเขาพับผ้า บูชาหลวงปู่ทวดค่ะ ทุกโปรแกรมที่กล่าวมาจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้วิก็มาอยู่กับเจ้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านนายกเทศบาลตำบลท้องเนียงค่ะ ท่านชาญศักดิ์สุทธิช่วยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทราบว่าที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะท่านนายกมีโครงการอะไรที่ทำไปแล้วบ้างคะที่เป็นการโปรโมทสถานที่ที่อำเภอขนอม แล้วก็ที่ท้องเนียนนะคะ
ครับ ในส่วนของตำบลท้องเนียนที่ได้ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ ก็จากที่เรามีสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์เนี่ยเราได้ก่อตั้งกลุ่ม เพื่อนำเที่ยวอยู่ 3 กลุ่ม ได้ดำเนินการไปประมาณสัก 4-5 ปีไปแล้วนะครับ จัดทำป้ายไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพัฒนาเส้นทางเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วปี 52 เนี่ย ไฟส่องสว่างบนถนนทุกเส้นทางเราจะติดแสงสว่างให้ทั้งหมดเป็นหลอดโซเดียมทั้งหมดโดยร่วมกับ กองทุนพัฒนาชุมชนในเขตพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านะครับ แล้วแหล่งใหม่ ๆ ที่จะพัฒนาต่อไปข้างหน้าก็คือ ถ้ำนะครับ อย่างที่บอกถ้ำนี่เพิ่งจะไปค้นพบใหม่ แล้วจะได้พัฒนาแล้วให้จะได้เข้ามาเยี่ยมชม ซึ่งเป็นภาพที่น่าทึ่งมาก ๆ ในขนอมที่ค้นพบใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ครับ